ชาวเน็ตเกาหลีลงความเห็นว่า YG คือค่ายที่ดูแลศิลปินดีที่สุด สำหรับบางคนอาจจะมองว่า YG Entertainment ดูแลศิลปินได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ชาวเน็ตเกาหลีได้มีการพูดคุยในเว็บไซต์ community ชื่อดังนะครับ และได้แสดงความคิดเห็นถึง สาม เหตุผลที่พวกเขาเห็นว่า YG Entertainment ไม่ได้ดูแลศิลปินด้อยไปกว่าค่ายอื่นๆเลย แถมบางอย่างดีกว่าด้วยซ้ำ ลองไปดูว่ามีเรื่องไหนบ้างครับ เรื่องแรกเลยนะครับ หอพักและที่พักนะ ชาวเน็ตบอกว่าไอดอล YG เนี่ยมีหอพักที่ดี หากเปรียบเทียบกับศิลปินไอดอลค่ายอื่นๆ หลายค่ายที่ให้ศิลปินนอนห้องเดียวกันอย่างวง ENHYPEN นะครับ ที่สมาชิกทุกคนต้องอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ ส่วนศิลปินของ YG นั้นนะครับ แตกต่างออกไปศิลปินแต่ละคนจะมีมุมส่วนตัวยกตัวอย่างเช่นวง blackpink ที่มีห้องนอนเป็นของตัวเองตั้งแต่เธอเดบิวต์นะครับหอพักเนี่ยค่อนข้างหรูหราและมีห้องน้ำสองห้อง ห้องแต่ละห้องเนี่ยก็มีระเบียงแยกกันสี่ระเบียงนั่นเองนะ และรวมถึงวง Treasure นะที่มีสมาชิกหลายคนแต่มีห้องนอนเป็นของตัวเองเช่นกัน สมาชิกเนี่ยแยกกันอยู่ถึงสามหอพักนะครับ แต่ติดแม่น้ำฮัน โดยแต่ละหอพักเนี่ยก็มีสี่ห้องนอนนั่นเองนะ ซึ่งถือว่าเมื่อเปรียบเทียบกับค่ายอื่นแล้ว YG ก็ให้ในส่วนนี้ที่ดีกว่านั่นเองนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะกับวงใหม่นะ อย่างวงที่เป็นรุ่นพี่ก็เช่นวง Winner และวง iKON นะ สมาชิกแต่ละคนก็มีห้องนอนเป็นของตัวเองเช่นกันนะครับ และเรื่องที่สองนะที่ชาวเน็ตลงความเห็นให้กับ YG Entertainment นะก็คือเรื่องสไตล์การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ YG Entertainment เนี่ยให้ความสำคัญกับเสื้อผ้าหน้าผมยกตัวอย่างวง blackpink นะครับที่มักจะได้ใส่ชุดแบรนด์ดังเสมอ หรือทรงผมที่จัดให้ก็มีเอกลักษณ์อย่างของวง Winner แต่ละคนนั่นเองนะ และเรื่องที่สามนะครับสำคัญมากๆเลยสำหรับศิลปินนะครับชาวเน็ตเนี่ยต่างชื่นชมนะ YG Entertainment นะครับในการแบ่งปันกำไรให้แก่ศิลปินมากกว่าค่ายอื่นๆนะครับถึงแม้ว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยยังไม่มีการยืนยันนะแต่ก็มีข่าวออกมาว่า YG เนี่ยจะแบ่งกำไรจากเพลงเป็นสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับให้แก่ไอดอลนะครับตั้งแต่พวกเขาเดบิวต์นะครับและเมื่อพวกเขาต่อสัญญาใหม่เนี่ยสัดส่วนจะเปลี่ยนไปก็คือ สามสิบ จะเป็นของทางบริษัทนะครับส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นของศิลปินนั่นเองนะซึ่งถือว่ามากกว่าค่ายอื่นพอสมควรเลยนะครับ ส่วนค่าย เอส เอ็ม Entertainment จะเก็บกำไรจากเพลง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของบริษัท และเพิ่มให้กับศิลปินที่ต่อสัญญาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ YG ยังแบ่งสัดส่วนกำไรจากกิจกรรมอื่นๆ เช่น คอนเสิร์ตนะครับ ที่ศิลปินได้รับส่วนแบ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าย เอส เอ็ม และ เจ วาย พี ศิลปินจะได้ส่วนแบ่งไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ พูดง่ายๆว่าแต่ละค่ายก็ให้ผลประโยชน์กับศิลปินแตกต่างกันนั่นเองนะครับ และนี่คือเราความคิดเห็นของชาวเน็ตเกาหลีนะครับ ต่างลงความเห็นว่าค่าย YG Entertainment คือค่ายที่ดูแลศิลปินที่ดีที่สุด แล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน